อ่ะสวัสดีครับ ผม Dreamink นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นในส่วนของแกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยเนาะที่ได้เล่นไปในรอบของรอบคัดเลือกรอบ prelim นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นรอบราวที่1นะครับ แข่งจริงเนาะก็มาใน map นี้นะครับ ก็เป็น map ที่ทางเกมได้กำหนดให้เล่นในส่วนของคุกกี้ป๊อปคอร์นนะครับ ผลัด 2 ก็จะเป็นคุกกี้ปลาหมึกอบเนยสมบัติก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ หลังๆมาเหมือนทางเกมจะให้ใช้ ทาง คุกกี้สมบัติเหมือนกันทั้งหมดเลยว่าผมก็ไม่ได้จับในส่วนของแกรนด์แชมเปี้ยนลีกมานานเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนจำได้ว่ามันจะสามารถให้เลือกเซตได้เองเนาะใช่ปะ หรือผมจำผิด ก็น่าจะใช่เนาะทุกคนเนาะ ในส่วนของ ความยากในด่านเนี้ยก็คือไม่ได้ยากมากนะทุกคนสำหรับคุกกี้ป๊อปคอร์น นะครับผลัดแรกอะ แต่มันจะมีจุดยากอยู่บางจุดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะบอกนะ พรแคนดี้ของป๊อปคอร์นนะครับก็จะใช้เป็นพรแคนดี้เยลลี่ทุกชนิดนะครับทุกคนซึ่งผมได้ขึ้นไว้ตรงมุมขวาบนนะ นั่นแหละ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ไม่ได้เล่นสดๆนะเพราะว่า นั่นแหละใครจะไปเล่นได้ทุกคน อัดคลิปไปพูดไปด้วยทุกคนเล่นไปด้วยมันก็ค่อนข้างยากนะก็เลยมีการอัดคลิปแยกแล้วก็มาพากย์ทีหลัง นะครับก็เสียไปหลาย take อยู่ทุกคนแบบ เล่นหลาย take อยู่กว่าจะได้เพราะว่าบางทีด่านไม่ได้ยากจริงแต่มันจะมีจุดที่แบบ มันแบบนิดเดียวอะทุกคนก็คือทำให้เสียแต้มได้เลย หรือชนนิดนึงอะทุกคนก็ มันต้องเริ่มใหม่เลย แล้วก็ในส่วนของเทคนิคด่านเนี้ยก็จะมีอยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะดูผลัด2แล้วก็ผลัดแรกจะมีบางจุดของป๊อปคอร์นเนี่ยที่ต้องมีการ เหลื่อมในการกดกระโดดให้มันแบบดีๆหน่อย ซึ่งก็เป็นเทคนิคปกติของการเล่นเกม CookieRun เนาะไม่ได้มีอะไรมาก นะครับก็กระโดดยื้อตรง1วิตรงนี้สักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดผลัด2เนี่ยก็คือให้รีบใช้ skill เลยนะครับรีบเลยเพราะว่าใช้3ครั้งเลยเพราะว่าสมบัติพรมมันมาพอดีเลยมันจะทำให้เราเพิ่มคะแนนเยลลี่ นะครับมากขึ้นนะ นั่นแหละส่วนผลัดนี้ก็จริงๆเนี่ยถ้าเล่นแบบเอาแบบอันดับเอาโหดนะมีเทคนิคเยอะแต่ผมจะเล่นแบบพอผ่าน พอแบบไม่ชนอ่ะแบบ perfect run ก็พอไม่ต้องแบบเน้นแบบทำแต้มเยอะเพราะว่า นั่นแหละมันยากอะทุกคน ไม่ได้เล่นไม่ได้จริงจังขนาดนั้นทุกคนนะแล้วผมเอาแบบ พอผ่านพอ เพราะว่าแต้มมันก็ถามว่าต่างจากคนที่ทำแบบ perfect แบบ เก็บทุกละเอียดแบบต้องมีจังหวะแบบนี้นะพรมมาอย่างนี้นะอาจจะแบบต่างอยู่ นะครับเพราะผมคลิปนี้ทำได้ประมาณ880ล้านนะแต่ผมเห็นสูงสุดนะที่ผมเห็นนะก็920กว่าล้านก็ต่างเยอะ นะครับก็พยายามใช้ skill ของปลาหมึกอบเนยเนี่ยให้มันตรงจังหวะกับสมบัติพรมพอดีนะครับเพื่อที่จะเพิ่มแต้มนะครับ แล้วก็จุดเมื่อกี้ที่เดี๋ยวจุดนี้ป่ะ ไม่ใช่จุดก่อนหน้านี้ที่มันเป็นจุด ที่ผมไม่ได้เก็บเยลลี่จากการสไลด์เพื่อแม่เหล็กเนี่ยเพราะว่า มันเป็นจุดที่แบบถ้าพลาดนิดนึงคือต้องเริ่มใหม่ก็เลยแบบเอาโดดธรรมดาดีกว่า ทุกคน เพราะว่าบางทีหน้าจอเนี่ยมันมีแบบเยลลี่เยอะไปหมดแล้วพอยิ่งมีแม่เหล็กดูดมาด้วยเนี่ยมันดูยาก ก็เลยแบบโดดปกติไปเลย แต่ถ้าใครจะเก็บคะแนนช่วงนั้นก็คือแบบก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็พยายาม โดดยื้อนิดนึงนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ881ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการเล่นแบบชิลๆนะไม่ได้แบบเอาแต้มเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับก็เล่นแบบ perfect run ไว้ก่อนนะไม่ให้เสียคะแนนไม่ให้เสียเลือดเอาแบบให้มันวิ่งไกลที่สุดไว้ก่อน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ